จงบอกความหมายและความแตกต่างของ Tawheed ทั้งสามประเภทอ่าเรียนไปด้วยต่อไปเลยนะ ความหมายของ Tawheed ทั้งสามประเภท Tawheed อันแรกรูบูบียะห์คือ ให้เราเป็นหนึ่งในด้านไหน อ่าเป็นผู้สร้างผู้บริหารจัดการและผู้ครอบครอง โอเคง่ายไหม ง่ายไหม สอง Tawheed อูลูฮียะห์ คนสูงอายุหน่อยไม่เป็นไรครับคือ ให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งในการทำอิบาดะห์อ่าเอาง่ายๆอ่าให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งในการทำอิบาดะห์ จะไปกราบสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ไม่ได้ละหมาดให้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ไม่ได้ อันที่สาม Tawheed อัสมาวัสซิฟาตคือให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งในด้าน คุณลักษณะและพระนามของอัลลอฮ์อัลลอฮ์มีเก้าสิบเก้าพระนามใช่ไหม อ่า อัลเราะห์มานอัลรอฮีมอัลมาลิกอัลกุดดูสอัสสลามอัลมุมินอัลมุฮัยมินจน ครบจริงๆอัลลอฮ์มีมากกว่าเก้าสิบเก้าพระนามอันนี้เราจะเรียนโดยละเอียดอีกทีคือนี้ผมบอกกว้างๆก่อนรู้จักอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์มีลักษณะอย่างไรอัลลอฮ์มีชื่ออะไรบ้างแค่นั้นเองอันนี้ประเภทที่สาม อ้าวคำถามก็บอกว่าต่างกันยังไงสามอันเนี่ย อันแรก เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับอัลลอฮ์แล้ว ว่าอัลลอฮ์เป็น ผู้สร้างผู้บริหารผู้จัดการอันที่สองเกี่ยวกับใคร อิบาดะห์เนี่ยเกี่ยวกับใครเกี่ยวกับเราละ เราต้องทำใช่ไหมเราทำอิบาดะห์ให้อัลลอฮ์อันแรกเป็นลักษณะของอัลลอฮ์การกระทำของอัลลอฮ์ถูกไหม รูบูบียะห์อันที่สองเป็นการกระทำของเราก็คือเป็นอิบาดะห์ ทำให้อัลลอฮ์องเดียว อย่าทำชิริก อันที่สามเกี่ยวกับ ลักษณะของอัลลอฮ์แค่นั้นเองง่ายไหม เออ ถ้ายากแนะนำว่าไปเปิดซ้ำ ไปฟังอีก